สวัสดีครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่รู้จะตอบคำถามตามที่ คุณได้ ได้แจ้งมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ดูในไฟล์เนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ แต่เส้นตรงนี้ มันต้องแบ่งเป็นแบบนี้ สมมติคุณจะทำลายแบบนี้ซึ่ง ตรงนี้สีดำเนี่ยมันเรียบใช่ไหมครับ แต่พวกนี้มันจะนูนขึ้นมาลายไฟตัวนี้ สมมติ ตรงนี้ ตรงนี้แบ่งเป็นอีกหนึ่งช่วง คุณใช้คำสั่งแท็บได้เลย อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าสมมุติ คุณใช้ช่วงตรงนี้ มีแค่ช่วงตรงนี้นะครับ ผมขอทำให้เขาคอนเนคกันก่อน กรอบรอบนอกเนี่ย ให้เรียบร้อย ส่วนในเส้นตรงกลางเนี่ย คุณยกขึ้นมานิดนึง ตามความสูงที่คุณต้องการสักจุดห้าจุดอะไรก็ได้ แต่ปลายตรงนี้คุณต้องไป point on แล้วก็ให้ snap กับตรงนี้ ตรงปลายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็แค่เลือกและใช้คำสั่งแท็บได้เลย หรือใช้ คำสั่ง sweep to rail ก็ได้ แต่ต้องมีเส้นคาด เขาจะได้วิ่งให้ ส่วนตรงไหนที่ต่อกัน จุด connect เนี่ย คุณอาจจะหั่น surface ตรงนี้กับตรงนี้ แล้ววิ่ง sweep มันก็จะ smooth ขึ้น เวลาส่วนใหญ่ผมทำเนี่ย ผมก็จะมองงานล่วงหน้าก่อนว่า ตรงไหนควรจะเป็นชิ้นเดียวกัน ตรงไหนควรจะแยกออกจากกัน เส้นเล็กๆ ควรจะขึ้น sweep จนถึงตรงไหน แล้วก็ sweep ต่อมาทางนี้ ว่าแล้วเราตรงนี้จอยกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีเส้นกลางยกขึ้นมา คุณเอาตรงนี้แล้วใช้คำสั่งแผ่น ตัวนี้นะครับ กดโอเค ถ้าสมมติเขาคุมเยอะมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับ คุณแค่ไปเลือก ติ๊กตัวนี้กับ Auto Trim กดโอเค เขาก็จะอยู่ในกรอบให้แบบนี้ แต่เผอิญว่าตัวนี้ อาจจะมีเส้นบางเส้น เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูก่อน เส้นของคุณก็ ตรงไหน อ่า ตรงนี้จอยกัน คือถ้าสมมุติว่ามันจอยกันเนี่ย แนบสนิทเผอิญผมไม่ได้ไม่ได้ทำตัวนี้ด้วย ตรงปลายนี้มันอาจจะแยกออกจากกัน มันเลยไม่กลายเป็น surface ที่ดี ที่ต่างว่า เอาตัวนี้ให้สมบูรณ์ไปเลยละกัน ผมใช้ค่า rebuild สัก หนึ่งพัน กดโอเค แล้วก็เลือกตัวนี้ด้วย เส้นรอบนอกเสถียรแล้วใช่ไหมครับ ตรงปลายนี้จะหลดตรงนี้กับตรงนี้เรียบร้อยแล้ว กดแพดใหม่ครับ อ่า เห็นไหมฮะ ลายมันก็จะนูนขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันมาไม่ถึง อ่า surface ตรงนี้ คุณสามารถใช้ Curve Network หรือว่าอะไรช่วยก็ได้ ผมจะใช้ Curve Interpolate Point ตัวนี้นะครับ Connect ตัวนี้ คุณต้องดูดีๆนะครับ บางครั้งเราต้องทำให้ได้ตามเงื่อนไขในส่วนของโปรแกรม เพราะว่าเรากำลังใช้งานเขาอยู่นะครับ ถ้าสมมติเราไม่รู้วิธีการใช้งานของเขาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เขาไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการ ผมขอตัวอื่นซ่อนไว้ก่อนนะครับ ถ้าขึ้น Curve Network ก็จะกลายเป็นเงื่อนไขใหม่ก็คือ ตัวนี้ต้องจรดกัน ซูมเข้าไปดีๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องจรดกับเพื่อนเขา แล้วก็ต้องสปิดด้วย เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ต้องเป็นอิสระต่อกันนะครับ ในการขึ้น Curve Network มันต้องใช้สลับควบคู่กับ Switch to Real หรือว่าอะไร เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ลายก็จะเป็นแบบนี้แล้ว แต่คุณต้องมาทำในส่วนของที่คุณต้อง apply ยู วี กลับเข้าไปตัวนี้ แล้วใช้วิธีดัดนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วดัดประมาณ สอง ชิ้น หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น ประมาณ สี่ สี่ ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ connect กันได้ คุณต้องวางแผนดีๆนะครับ วางแผนดีๆ ตัวนี้ช่วยกันคิดนะครับ เพราะว่างานแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่เห็นว่าทุกอย่างที่ผมทำมันดูง่ายดูอะไรไอ้นั่นมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ใช้ทำมาเป็นสิบๆปีนะครับ แต่ที่ผมทำนักคิดตอนนี้ให้ดูอยู่ ผมก็ใช้วิธีเดียวที่ที่ผมสอนคุณนี่นะครับ แล้วมันค่อนข้างยั่งยืนกว่าดีกว่าไปใช้เครื่องมือที่มันซับซ้อนไปมากกว่านี้ ลองดูนะครับ ถ้าผมตอบผิดหรือว่าอะไรอ๋อก็กลับมาอธิบายได้ <laughs> พอดีผมผมติดงานอยู่ด้วย แต่พยายามรีบรีบส่งให้ก่อน ขอโทษนะครับ ถ้าสมมติผมตอบช้าหรือว่าอะไรไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ